จะไปกอดทำไมจิกส้ม มากอดฉันบ้างนี่
โอ้ยเปลี่ยนจากกอดเป็นถีบได้ไหม
จะถีบทำไม
จะบ้าเหรอ มากินพวกเดียวกัน
เอออย่ามาทำอย่างนี้นะ ฉันเนี่ยทำฝรั่งร้องไห้ไปสี่คนแล้ว
ฉันไม่คุยกับพวกแก
มึงทำเขาอกหักเหรอ
กูขโมยพาสปอร์ตมัน
เอ้ยอีด่า
อะไรอีแบงค์
เขามีคู่กันหมดแล้วว่ะ
เออ
มึงกับกูเอาไงวะ
ก็ต้องเอากันสิ
อย่าเอาจริงเหรอ
แบงค์
อีดา ดา
แบงค์
อย่านะดา อีดา
เฮ้ยไปเปิดโรงแรมเลยไป
กินปลาร้าดีกว่า
โอ้ย
โอ้ย
กี่กี่ดอกนะเจ๊วันนี้
คืนนี้เท่าไหร่จ๊ะ ทั้งกระถางเลยไหม
หวานค่ำเตื้อค่อนแจ้งเตื้อ
ฟ้าเหลืองอีกแล้ว เอาแดกแดกแดก
เอาไปเอาไปไปเอ้ยมันขาดอะไรวะเนี่ย
ไก่ปะวะ
ปลาดุกมึงไปเอาปลาดุกมาดิ
เออ
เออหน้าหน้ามึงเหมือนสุดละไป
แหมไปว่าเขาปลาดุกมึงก็จิ้งจกเหรอวะ
โอ้โหอะไรใครจะแดกจิ้งจกมึงบ้าหรือเปล่า
ใส่จานให้
เฮ้ยเอาสองตัว
เอา
เออ
เดี๋ยวไปเอาให้
เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรวะไอ้หลุย
เออ
นั่งด้วยได้อะ
เฮ้ยได้เนี่ย
นั่
งเลยพี่หลุย
ได้ได้ได้
มาซะน่ากลัวเลย
ตกใจหมดเลย
ไม่เอานะเอาเก้าอี้ออกไม่เอานะถึงกับมาพาดแดกนะมึง
อย่าระแวงสิ
นี่โอ้พี่หลุยตกใจหมดเลยนึกว่ามีอะไร
พี่มันสไตล์นี้น้อง ตอนนี้สถาบันของเราทั้งสองสถาบันเนี่ย มันต้องลงนิ้วด้วยกันเว้ย
เอ้ย
เรามันหมดยุคแล้วที่ มันหมดยุคแล้วที่เราจะโอ้ยนี่มันจะทำเพื่อ จะคุยกับมัน
อ๋อ
เออ
พี่หลุย
เอางี้ดีกว่า ไหนๆพวกเราก็มารวมกันแล้วนะอยู่สถาบันไหนเราก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันทั้งนั้น
พี่หลุยพูดถูก
ในฐานะพี่นะจบไปแล้ว
ใช่
พี่ก็อยู่อยู่ข้างนอกนอกรั้วดูแลพวกน้องๆมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้ใครเป็นใครเชื่อแล้วมาเวลาเจอกันมาหลังจะได้ทักกันถูกน้อง
พี่หลุย
สวัสดีครับพี่
เออสวัสดี
จุ๊บจิ๊บครับผม
เออพ่อมึงชื่อ
จองแจง
จองแจง
ใช่พ่อเป็นเจ๊กแม่มีที่ขายขนมจีบที่คลองจันทร์ที่ประจำรับจ้างคน
ชุย
นี่มึงไม่ได้มาด้วยกัน
เหรอ
พวกเดียวกันไง
ผมนี่ต้องแนะนำพี่หลุย
เออมึงเลิกดูดม้ายังวะ
ฮะโอ้ยไม่ได้ดูด คนดูดม้าปากไม่ได้อย่างนี้
คนดูดม้าปากแบบไหนวะ
ปากอย่างนี้
ว้าเฮ้ยทำไมปากแบบนี้
ของม้ามันใหญ่
ไอ้นี่ตลกเนี่ย
เอาดิ
พี่หลุย
แนะนำตัวทีละคน
นี่นี่นี่ผมแนะนำคนนี้เลย
ใครวะ
พี่หลุยอันเนี้ยเป็นทอมทอมทอม
กำลังจะไปนำเที่ยวเดี๋ยวกูยืมทอมไปตีหน่อย
ไม่ใช่ทอม
บ้า
ไม่ใช่กองทอม
เออเหรอ
เออไอ้ทอมทอมนี่เปรียบเสมอผู้ชายดิ
เออ
ไอ้อย่างนี้ก็ดูแลกันได้เฮ้ย
ร่างกายผู้หญิง
เลยโอ้ยกักกันจังเลย
ไอ้นี่บ้ากามนี่นี่พี่หลุยพี่หลุยคนนี้นี่กระเทยกระเทยกระเทย
เอาเหรอเป็นกระเทยนะหนู เป็นกระเทยมานานยังลูก
สองปีค่ะ
เป็นกระเทยมาสองปีได้เดือนได้เดือนเท่าไหร่อะ
เดือน